สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาแฮร์รี่ตัวน้อยของเราไปถ่ายรูปที่คาเฟ่ร้าน BSTORY นะคะ นี่เห็นไหม ร้านเขาก็จัดเป็นธีมฮาโลวีนด้วยมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก เยอะมากๆเลยนี่เราก็ถ่ายไป สามสี่ ที่แล้วนะ นี่มีแบบหม้อปรุงยาด้วยจ้า แฮร์รี่ของเราก็เป่าอย่างเดียวเลยค่ะ เป่าเป่า เป่าอย่างเดียวเลย เป่าอีกนี่ก็เป่าเทียนด้วย <laughs> เป่าเทียน เป่า เป่าไปเรื่อยๆ แล้วก็เลือกเค้กเลือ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 ก เค้กน่ากินมากเยอะมาก แล้วเราก็วิ่งไปรอเค้กค่ะ รอที่โต๊ะชั้นสองเลย รอเค้กมา วันนี้เราสั่งเป็นบราวนี่นะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายไว้ แล้วก็มีนี่เลยค่ะ เครปค่ะ เป็นเครปอร่อยมาก แยมสตรอเบอรี่ เสร็จแล้วเราก็ลงไปหาถ่ายรูปเล่นกันอีก โอ้โห สนุกมากๆข้าง